ฐานนี้ก็เป็นสมุดทำมือเนาะไอเดียก็คือว่าให้ให้เด็กๆเนี่ยได้สนุกกับกิจกรรมอันนี้ถ้าเด็กอ่ะ เขาสนุกกับการทดลองเนี่ย เราก็สนุกไปด้วย แนวคิดของเราก็คือเนื่องจากว่าเด็กๆเนี่ยมีหลากหลาย character ก็คือเป็นเด็กพิเศษในแบบต่างๆกันดังนั้นเราก็เลย พยายามหากิจกรรมที่ทำให้เขาเนี่ยน่าจะทำได้ทุกคน พี่ๆเขาก็ได้แกะต้นแบบ มาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับก็ คือก็เป็นแม่พิมพ์จากยางลบ ซึ่งก็แกะด้วยคัตเตอร์หรือเครื่องมือแกะไม้ง่ายๆนะเป็นรูปทรงง่ายๆ ทีนี้ก็เอามาปั๊ม ปั๊มกับ stamp pad เด็กบางคนที่มองไม่ค่อยเห็นเนี่ย ด้วยความที่แม่พิมพ์เนี่ยมันมีรอยแกะเขาก็สามารถสัมผัสดูก่อนว่ามันคืออะไรแล้วก็ลองจับแล้วก็ลอง ไปพิมพ์แล้วก็เขาเอาดึงเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะตอนหลังเขาก็เริ่มมีความสร้างสรรค์ของตัวเองก็คือนอกจากจะพิมพ์แล้วเนี่ยเขาก็ฝนถู ให้สีมันกระจายตัวออกมาซึ่งซึ่งก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งเราไปทำกิจกรรมภาพพิมพ์ในลักษณะนี้เนี่ยกับชุมชนกับเด็กๆหลายที่แล้วเราก็พบว่า เขาอะสนุกเพราะว่ามันไม่มีความคาดหวังว่าเขาจะต้องวาดรูปเก่ง มันทำให้เป็นศิลปะที่เข้าถึงได้ง่ายเขาก็แค่สนุกกับกิจกรรมสนุกกับสีสนุกกับการวางจังหวะซึ่งในการวางจังหวะง่ายๆเนี่ยมันก็คือองค์ประกอบศิลป์นั่นแหละ แต่ว่ามันไม่มีความคาดหวังว่า จะต้องทำ ขนาดนั้นขนาดนี้ถึงจะเรียกว่าสวยหรือเรียกว่าเก่งฉะนั้นในในความรู้สึกของเราเราก็รู้สึกว่าเอออันนี้มันเป็นประโยชน์ของศิลปะ ในแง่ที่ว่า เราไม่ได้ใส่ความคาดหวังว่ายูจะต้องเก่งอ่ะ แค่ทำแล้วยูมีความสุขอันนั้นก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่ได้รับแล้วสิ่งที่เขาปั๊มลงไปเนี่ยเราเตรียมว่าในอนาคตอันนี้จะกลายเป็นเป็นปกสมุดเราก็จะไปลามิเนต เพื่อจะทำเป็นปกหน้ากับปกหลัง แล้วก็จะฝากไว้ที่ Art for All นี่แหละครับแล้วอีกหน่อยเขาก็คงทำเป็นเล่มไประดมทุนอะไรอย่างนี้ในอนาคตนะผมคิดว่าชีวิตเราเนี่ยดำเนินไปได้เพราะว่าประสบการณ์ อันนี้มันเป็นประสบการณ์ในชีวิต เขาได้เห็นสีเขาได้ได้ทดลองทำกิจกรรมเราจะอธิบายแค่สั้นๆเพราะเรารู้สึกว่าพูดเยอะไปเนี่ยมันก็มันก็เป็นไฟฟ้าสถิตหมดอะถ้าเกิดว่าให้เขาได้ลองทำเลยเนี่ยแล้วมาคุยกันเนี่ยมันจะง่ายขึ้นเยอะเราแค่หวังว่าเขาจะมีประสบการณ์ที่ได้ทดลองทำทดลองเห็นสี อยู่กับเพื่อนๆอยู่กับพี่ๆพี่ๆช่วยเขาเขาช่วยพี่ๆอะไรเงี้ยแล้วมีปฏิสัมพันธ์กันผมคิดว่าอันเนี้ย อันเนี้ยเป็นเป็นสิ่งที่ดีมากครับผม